เตรียมพร้อมรับความมัน ยกระดับภาคต่อของซีรีส์เกมระดับตำนานอย่าง Ragnarok Online ที่ภาพจะสวยมากขึ้น ระบบการเล่นแบบลื่นไหลในเกม Ragnarok Online สาม ตอนนี้เขาเปิดเพจและเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ตัว จี วี ไอ พี เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone สำหรับเกม Ragnarok Online สาม เขาจะเป็นเกม MMORPG ภาคต่อของ Ragnarok ที่พัฒนาโดย Gravity ซึ่งเกมนี้ก็จะมีการพัฒนากราฟิกให้ทันสมัย และรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์ม ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งบน พี ซี และก็มือถือ โดยก็จะมีกำหนดการในการเปิดบริการในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง และมีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นชาวไทยเขารองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ เราจะได้อรรถรสเนื้อเรื่องความสนุกและอินไปกับบทบาทของเกม ในส่วนของอาชีพเนี่ยก็จะมีอาชีพหลากหลาย ตามสไตล์ของ Ragnarok Online ก็ยกมาทั้งหมด โดยตัวเกมก็จะมีทั้งระบบการต่อสู้ พี พี Guild War สงครามและการล่าบอส และยังมีพวก quest พิเศษ ลูกเล่นอะไรอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าคอเกม Ragnarok ไม่ควรพลาด และตอนนี้เขาจะมีเพจของ Global เพื่อนๆสามารถไปกดติดตาม เพื่อรับชมข่าวสารข้อมูล หรือเวลาเขาโพสต์อัปเดตอะไรเนี่ย เราจะได้รู้ก่อนใคร ทันใจของเพื่อนๆเขามีแนะนำตัวคร่าวๆนะครับ Ragnarok Online ที่ Season World MMORPG และเขาได้ร่วมงานในไทเปเกมโชว์ สองพันยี่สิบห้า January วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก ถ้าเพื่อนๆไปงานที่ไทเปก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากกันได้นะครับ เขามีสถานที่บอกด้วยนะ ไปไกลถึงไทเป <laughs> น่าจะมีข้อมูลตัวเกมเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคต และณตอนนี้เขาจะมีเปิดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ แต่ในเว็บไซต์ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนภาษา ภาษาก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ และแน่นอนก็จะมีภาษาไทยด้วย รองรับหลาย ๆ ประเทศทำให้เล่นได้แบบครอบคลุมเกือบทั่วโลกกันเลยทีเดียว ส่วนช่องทางการติดตามอื่น ๆ ก็ยังมีในส่วนของ ไลน์ มีในส่วนของ YouTube แต่ตอนนี้เขามีวิดีโอแค่ หนึ่งวิดีโอเท่านั้น และก็จะมีในส่วนของ Facebook นี่ก็จะเป็นเพจของเขา อีกอย่างที่อัปเดตบ่อยๆ น่าจะเป็นในส่วนของชุมชนหรือก็คือ Discord เราสามารถเข้าสู่ Discord เขาจะมีคอมมูโดยเฉพาะของไทย มีกฎการใช้งาน มีการอัปเดต และก็มีการร่วมเล่นกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ก็แนะนำให้เข้าร่วม Discord แล้วกันนะครับ เผื่อใครไม่ได้ติดตามเพจ ซึ่งเดี๋ยวถ้าทางตัวเกมมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติม ก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ฉะนั้นสำหรับใน part นี้เตรียมความพร้อมกับ Ragnarok Online สาม Season World MMORPG Coming Soon เจอกันได้ปลายปีนี้ แต่บอกเลยว่าภาพสวยมากๆนะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ทั้งเนื้อเรื่องทั้งตัวละครที่ทันสมัยมากขึ้น เตรียมรอเล่นได้เลย